ซี ซีสายแล้วนะตื่นได้แล้วซี ซีตื่นซีเป็นไรอ่ะ ซี ซีเป็นไรอะซี อันนี้ของน้องสาวผมไม่ได้ใช้แล้วผมเอาบริจาคครับ
ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ
พี่ฉันใส่กล่องบริจาคไปแล้วนี่นา เฮ้ย ซี ซี ซี
ไปอยู่กับหนูนะ
ไปอยู่กับเราสิ
ฮะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ นี่มันก็ดึกแล้วนะ แกมานอนกับฉันก่อนก็ได้ อืม ไม่เป็นไร ถึงแล้วก็บอกก็แล้วกัน เฮ้ย ไอริน ทำไมมาเร็วจังอะ นี่ไอริน แฟนแกโทรมาเนี่ยจะให้ฉันรับไหม อืม ไม่รับก็ไม่รับ แล้วทำไมแกไม่คุยกันดีๆแล้ว เฮ้ย หลับใส่ซะงั้น นอนก็นอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไม่เป็นไรนะเพื่อน ไอริน แกเห็นเหมือนฉันไหม ไอริน หนีไปก่อนซะงั้นน่ะ เฮ้ยฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ย แล้วที่นอนอยู่คือใครวะ ไอริน ไปผุดไปเกิดเถอะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาดูอะไรเหรอ
เขาบอกว่าออฟฟิศเราอะเป็นลานประหารเก่า
นี่แกเพิ่งรู้เหรอ เดี๋ยวฉันพาไปดู นั่นไงลานประหารเก่า
จริงเหรอ ขอถ่ายรูปไว้หน่อยแล้วกัน
ไหนขอดูหน่อย
นี่ซี ฝนไปไหนอะไม่เห็นมาทำงานสามวันแล้วนะ
ไม่รู้สิ ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
เอ้าฝนหายไปไหนมาตั้งหลายวันน่ะ เป็นอะไรของเขาอะ
ก๊อฟ ช่วยหาของให้หน่อยสิ
อะไรอะ
หานี่อยู่หรอ